สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูว่าถ้าสมมุติว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ส่ง QR Code มาให้เรานะครับ ทางมือถือของเรานะครับ เช่นส่งมาให้ทางไลน์นะครับ หรือว่าเราซื้อของจาก Facebook เขาก็จะส่งมาให้ทาง Messenger นะครับ แล้วทีนี้เราจะเอา QR Code นั้นไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารของเราได้ยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างของผมนะครับ เขาส่งมาให้ทางไลน์ผมนะครับ อันนี้นะครับเขาให้ทั้งเลขที่บัญชีมาและ QR Code มานะครับ นี้เราจะสแกน QR Code จ่ายเลยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราต้องเก็บ QR Code นี้ไว้ในรูปภาพของเราก่อนนะครับ ไว้ในแอปรูปภาพของเราก่อนนะครับ คลิกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นลงมาตรงนี้นะครับ ก็คือเซฟไว้นะครับ ตอนนี้เขาบันทึกแล้วนะครับ บันทึกอยู่ในแอปรูปภาพแล้วนะครับ ต่อไปขั้นที่2นะครับ เราก็ไปเปิดที่แอปแบงค์เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้แอปกสิกรนะครับ เคพัทเลยนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้นะถ้าสมมุติว่าของเราเป็นแบงค์อื่นนะครับ ก็ดูที่สแกนจ่ายนะครับ เราคลิกไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะสแกนจ่ายในรูปภาพนะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ในแอปรูปภาพเราที่เราเซฟไว้ตะกี้นะครับ เซฟจากไลน์เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราคลิกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเรากดต่อไปเลยนะครับ และทีนี้เราใส่จำนวนเงินนะครับ ถ้าใน QR Code นั้นเขาไม่ได้ระบุจำนวนเงิน เราก็มาระบุจำนวนเงินเองนะครับ 365 หลังจากนั้นเราก็กดจ่าย กดต่อไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็โอนไปให้แม่ค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วอันนี้เขาก็จะให้สลิปมานะครับ ทีนี้เพื่อที่จะให้เขาแน่ใจว่าเราได้โอนแล้วนะครับ ซึ่งปกติพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเช็คในบัญชีเขาอยู่แล้วนะ เพื่อความแน่ใจนะครับ เราต้องส่งสลิปนี้ไปให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เข้าไปในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับไลน์ของแม่ค้าคนนั้นนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ไปส่งสลิปให้เขานะครับ โดยการกดที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับสลิปตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็ส่งสลิปไปเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเราจ่ายแล้ว คลิปนี้เป็นการสแกนจ่าย QR Code ที่เขาส่งมาให้ทางมือถือของเรานะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหน เช่นว่าช่องทาง LINE หรือว่าอีเมล หรือทาง Messenger ของ Facebook นะครับ ช่องทางไหนก็ตามนะครับ ให้เราเซฟไว้ในกล่องรูปภาพของเราก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเข้าแอปแบงก์ของเราเพื่อที่จะชำระตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ